พาชม FRR สองร้อยสิบ แรงข้างหลังของเรานี่นะคะ เป็นสเปคเดียวกันเลย แต่ว่าคันนี้นะคะ มีเจ้าของแล้วเรียบร้อย ลูกค้าซื้อเงินสด ส่วนคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ เดี๋ยวจะพามาชมรถคันนี้กันค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้เป็น FRR สองร้อยสิบ แรง จดทะเบียนปี หกสิบ นี่เลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ภายใน ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เฟอร์นิเจอร์สวย เป็นเบาะนอน เหมาะสำหรับพี่ๆที่สายเป็นสายงานล่องเนาะ เอาไว้นอนนะคะ คันนี้คือเหมาะเลย แอร์เย็นนะคะ โอเค คันนี้นะคะ คัสซีสวย แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะคะ นี่เดิมๆเลย อ่า ภายนอกเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ แต่ว่ายังสวยอยู่เลยนะคะ กระบะเป็นกระบะโลมิเนียม นี่สายโลมิเนียมถูกใจ อยากให้เราเก็บงานสีก็สั่งมาได้นะคะ เดี๋ยวเก็บให้ฟรีๆเลย
ตอนนี้ยังเปิดข้างไม่ได้แต่ว่าอนาคตจะทำให้
อ่า ตอนนี้ยังเปิดข้างไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้เปิดให้จริงๆ ก็ทำได้เช่นกัน อย่างคันนู้นลูกค้าก็สั่งให้เราเปิดข้างให้ ให้เหมาะกับงานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะ อ่า ขนส่งเขาก็จะใช้โฟล์คลิฟต์เนาะ ก็จะสะดวก โอเค นี่นะคะ คัสซีฝั่งซ้ายสวย ยางเต็มค่ะ ยางนี้มากับรถเลยนะคะ สวยๆเลย คัสซีสวยๆ นี่นะคะ กระบะตรงนี้อยากให้เราเก็บสีและเป็นสีน้ำเงินก็ได้ หรือสีตามใจลูกค้าได้เหมือนกันนะคะ มาสั่งจองได้เลยค่ะ ทำสีอะไรก็ได้หมดเลย นี่นะคะ เฟอร์นิเจอร์ฝั่งซ้ายนะคะ อ่า นี่นะคะ แอร์เย็น สวยไม่แพ้คันนู้นค่ะบอกเลย สำหรับค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะ FRR สองร้อยสิบ แรง จดทะเบียนปี หกสิบ ค่าตัวเราเปิดมาเพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะ ราคานี้รวมเก็บงานให้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเช็คไฟแอร์ช่วงล่างให้หมดเลยนะคะ หรือว่าท่านใดอยากให้เปิดกระบะข้างนะคะ ก็ทักมาสอบถามกันได้ อยาก อ่า เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ตัวอย่างการเก็บงานแล้วของเรา เจ้าคันนี้เลย สเปคเดียวกันนะคะ ยาว หกเมตรหกสิบ เหมือนกัน เป็น FRR สองร้อยสิบ แรง คันนี้เป็นกระบะโลมิเนียมนะคะ นี่เลยพี่ๆสายงานที่ชอบกระบะโลมิเนียมแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าถูกใจสำหรับเจ้าคันนี้เมื่อก่อนนะคะ กระบะข้างเปิดไม่ได้เหมือนคันนี้เลย นี่เหมือนคันนี้นะคะ เมื่อก่อนเปิดไม่ได้เนาะสำหรับตรงนี้นะคะ ลูกค้าได้มาสั่งจองให้เรานะคะ เปิดกระบะข้างนี้นะคะ แล้วก็เปิดรั้วข้างบนนี้นะคะ เขาเรียกว่าราวข้างข้างบนเปิดให้อ่าสามารถเปิดได้รอบคันเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆพื้นนะคะ ก็เป็นเหล็กแล้วเรียบร้อย เหมาะกับการไป สามารถไปวิ่งงานได้เลยนะคะ นี่ กระบะโรมิเนียมแบบนี้นะคะ สวยๆเลยอยากให้เรา เก็บสีข้างให้อย่างนี้ก็สั่งจองมาได้เลย ข้างบนก็พ่นสีขาวให้ นี่นะคะ ยางเต็มทุกเส้นนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่เลย แล้วก็คัสซี่สวยคัสซีเดิม แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่ เราเช็คระบบไฟระบบแอร์ ไม่ว่าจะช่วงล่าง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย เราเช็คให้หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมสำหรับไปวิ่งงานเลยนะคะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ภายในนะคะนี่เลย เดิมๆจากโรงงานเลย แอร์เย็นฉ่ำ เป็นเบาะนอนนะคะ พี่ๆท่านใดที่วิ่งสายงานล่อง คันนี้คือตอบโจทย์นะคะ เป็นเบาะนอน นี่สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรถที่แต่งหล่อๆแบบนี้ แต่งสีเปิดกระบะข้างให้แบบนี้นะคะ สั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ เต็นท์ของเราอยู่ที่อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า ก็ได้เช่นกัน ย้ำนะคะสำหรับเจ้าคันนี้จบไปแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อเงินสด จบไปแล้วถ้าท่านใดอยากได้แบบนี้นะคะ คันนี้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ค่าตัว แปดแสนเจ็ดหมื่น อยากให้เราเก็บงานสีให้ เปิดกระบะข้างให้ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ที่เต็นท์ของเรามีอู่ของตัวเองนะคะ นี่เลยด้านหลังพี่ๆช่างกำลังเริ่มเก็บงานนะคะ ไม่ว่าจะงานสี งานกระบะสร้างกระบะขึ้นใหม่ หรือว่าตกแต่งเพิ่มนะคะ ที่นี่ที่เดียวจบเลยนะคะ ธรรมนูญยนต์ อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามค่ะ